ครับวันนี้มาเจอกับผมวงอยากให้ปวดดีเจจระเข้รับผมก็กดไลค์เก็บผมก็กดแชร์หนึ่งไลค์นี่แชร์หนึ่ง subscribe ของ SC นังมีค่าสำหรับผมเสมอดูป่าดีเจจระเข้นะครับ ที่สบายใจนะ ตอนนี้ผมจะพา SC นะครับ ผมจะไปแจกของที่ฝั่งปูนนะครับ ตอนนี้ก็ของมาถึงเราจะเอาของลงในเรือนะฮะ ดูว่ามาเยอะขนาดไหนนะครับเมื่อเช้าก็แจกไปที่หน้าโอคูอีกที่หนึ่งนะฮะนี่ก็จะเข้าไปแจกที่ฝั่งปูอีกที่หนึ่งตามผมมากับดีเจจระเข้ครับสวัสดีครับผม นี่ครับบรรยากาศนะฮะตังมานะฮะมากันเยอะแยะมากมายครับ มากันหลายคนอยู่นะฮะไม่ใช่ว่า มาคนเดียวนะฮะ นี่กำลังเอาของนะฮะ กำลังเอาของลงจากรถนะครับนี่ครับ รถยนต์นะครับเต็มนะครับเราจะลงในเรือนะครับ ก็ตามผมมาน้องมากับพตีเนาะเพื่อเมินแลกว่าดอตันแลเจตะเคเลดอไปเวลในปาเนาะไปตีละแกก้าคนนะว่าได้ว่านะ นี่ครับนะก็จะช่วยกันนี่ครับ มีกันหลายคนบวกไม้บวกมือหน่อยครับ บวกไม้บวกมือ สบายๆนะครับนี่ครับน้องๆนะคนลงจาก นะ คนลงเรือนะฮะ นี่ครับ นี่ครับสบายๆครับนี่ นะคนลงครับ นะเราจะไปแจกของนะฮะให้กับน้องๆ ฝั่งพุ้นนะฮะ นี่ครับสบายๆครับครอบครัวก็มีลูกพี่ใหญ่มาเลนเราอยู่นะฮะไม่เป็นไร นะครับพี่ใหญ่มาเลนเราอยู่
ถ่ายรูปพี่ยาด้วยกัน
นี่ครับครอบครัวครับ นะ นี่มือกาครับ นี่มือกาครับ นี่ครับ นี่ครับ
เฮ้ยธรรมดาละ
สวัสดีทุกคนนี่ครับ
ที่จะเฮ้ย
นี่ครับส่วนคนนี้ คนขารก คนมาไกลๆนะ ด้านนี้ครับน้องๆครับ มีคงคอเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
ธรรมดาครับ
ธรรมดาเนอะ
ชิวครับ
ชิวๆเนาะ
ชิว
ชิวๆสบายๆนะรถ
สบายครับ
นะ บรรยากาศก็สบายๆนะ ก็ มีแขกไม่ได้เชิญมามองอะไรด้วย นะอันนี้ ไม่ใช่พ่อผมครับ ผมไม่แคร์ครับ นี่ครับ สบายๆครับ ไง อ๋อนะผมบอกแล้วไม่ใช่พ่อผมผมไม่แคร์ครับ นี่ครับ
แล้วแต่กูได้การเนี่ยจะให้ที่ได้แบบนี้ไปเลย
นี่ครับ
ไปเลยอยู่เดียว
สบายๆครับ อยู่บนเรือครับ ที่ผมพูดถือว่าไม่ใช่พ่อผมไม่แคร์เพราะว่าผมพูดถึงตำรวจนะเขามามองผมอยู่นะ นี่ครับ ดูเมื่อการ
คนเดียวบ้านแล้วดีๆห้าบาทไปเลย
เมื่อการนะเมื่อการเป็น ภรรยาครับภรรยาของนักกะนะนักกะที่จะลงป้อหลวงนะลงป้อหลวงนะ
ลงปุ๊บ
สบายสบายครับบรรยากาศสวยมากครับ บรรยากาศนะครับนี่ครับ มาถึงก็เต็มคำรถนะฮะ นี่ครับเต็มคำรถครับ มาด้านนี้ต่อครับ นะ นี่ครับบรรยากาศ ชิวๆมากครับ นี่ครับ นี่ครับ
นี่ครับนี่ครับ
สบายสบายครับ ชีวิต นี่ครับ เราจะขี่เรือ นะใส่เรือนะฮะ ใส่เรือลงไปนะ บรรยากาศที่ขนของลงในเรือนะฮะ ขนของลงในเรือที่แบบจะไปแจกนะฮะ ถ้าเราพูดว่า อีกแบบหนึ่งมันจะน่าเกลียดเราก็ต้องพูดว่าแจกนะฮะ ก็เดี๋ยวสักครู่ จะขี่เรือเข้าไปแล้วจะถ่ายให้อีก EP หนึ่งนะฮะ สบายๆครับนี่ครับ เขาก็มาอันน่า พี่ๆ ตำรวจถ้าออกเอร้อยให้ผมสักขวดสองขวดน่าจะดีนะ บรรยากาศครับ สบายๆครับ มองเข้าไป มองซ้ายมองขวาด้านหน้าด้านหลัง ส่วนคนนี้ถ่ายเหมือนกัน บ้านอยู่ที่ไหนนะเนี่ยคนเนี้ย
อยู่อมก๋อย
อยู่กอยเหรอ คุณบอกว่าคุณจะให้ผมไปเป็นลูกเขยแม่คุณเนี่ยคุณถามแม่ผมหรือยังว่าแม่ผมยอมหรือเปล่า
สาระหน่อย
สาระถ้าจะมีสาระก็เราไปเคลียร์ในห้องสองคนดีกว่านั่นนะคนเล่นนะครับ วาเลนไทน์อย่างเงี้ยผมมีเดือนวาเลนไทน์ตรุษจีนผมยังไม่มีใครนะ เธอคนดีถ้าเข้ามาอยู่ในใจก็ไม่เป็นไร นะ ส่วนคนนี้ น้ามาจากไหนครับ
อยากในเมืองนะคะ
ในเมือง เมืองมันมีหลายเมืองนะ
เมืองอะไรดี
เมืองอะไรดีอ๋อเมืองละแลเอ้ยไม่ใช่เมืองละแลนั่นแหละ
เมืองละแล เมืองละแล
นี่ครับสบายๆครับ
ไปแล้ว
นี่ครับเรืออยู่บนเรือนะฮะ
นัก
นักกาจะขาดเรือแล้วเนี่ย เราจะไปจะขี่เรือไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ขี่เรือนะ
นี่นะจ๊ะน้องนี่จะได้ส่งไลน์มัน
โอเคครับ
เอาเลยเอาเลยโบกมือบ๊ายบายเลย
สบายสบายครับบรรยากาศ
เดี๋ยวสิหนึ่งสอง
โอเคครับจบเพียงเท่านี้ครับ
สาม
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าที่อยู่บนเรือนะครับผมจัดไป
ทำผ้าขับเรือขับเป็นหมดเลย